น้องโปรดน้องโปรด
อะไร
วันนี้เข้างานสายหรือเปล่า
ว่าใส่นิดหน่อย
เนี่ยเห็นใบลงเวลาเนี่ยยังไม่ได้ลงเวลาเลย
เฮ้ยมีคน
น้องโปรดมาโรงเรียนสายหรือเปล่า
โทรมา
ว่าแต่มีเสียงโทรศัพท์โทรมานะพี่ปื้มรับเร็ว
ฮัลโหลครับรับหน่อยฮัลโหลนี่แหละครับ
บอกว่า I need pizza ฉันต้องการพิซซ่า Bring me pizza now เดี๋ยวนี้ต้องการพิซซ่าเดี๋ยวนี้
ไปเร็วเร็วเร็วรีบทำก่อน
โอ้โอเค
ลูกค้ารอนานแล้ว
ใช่วันนี้เรารับบทเป็น
ใส่เข้าไป
คนทำพิซซ่านะครับเพื่อนๆ โอ
น้องบัว้โล
ใส่หน้าพิซซ่าแล้วเหรอโอ้ยโยนพิซซ่าทิ้งทำไมพี่ปื้ม โยนพิซซ่าทิ้งทำไม
นี่
อ้าวอบพิซซ่าแล้ว อุ้ยพิซซ่าไหม
เฮ้ยทำไมมันเข้าไปในเนี้ย
อุ้ยพี่ปื้มติดอยู่
หนูบักแล้วอ่ะ
ในบ้านพิซซ่า
บัก
เอาติดบั๊กเลย ปื้มยังอบไม่เสร็จเลย ไหนบ้านคนสั่งพิซซ่าหุย
ไง เดี๋ยวไป
แค่หลังนั้นเหรอเราพี่ปื้มด้วยพี่ปื้มเขาก็มีออเดอร์ไม่รู้ว่าเป็นหลังเดียวกันไหมอ่ะ
ไปละ หลังเดียวกัน
จริงเหรอโอ้เขาต้องการพิซซ่า2ถาดเลยเหรอ
อันขี้กันเงินเงิน
ใช่
มัน นั่น
ปื้มหลงทางหรือเปล่า
มาแล้วบ้าน
โอ้ยเขาบอก
เฮ้ย
วิช
เฮ้ยนี่บ้านเขาเหมือนบ้านผีสิงเลยอะ
ใช่เหมือนบ้านผีสิงเลยเพื่อนๆ
จะบอกนะว่าเขาจะฆ่าเรา
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยใครมาเต้นอยู่หน้าบ้านอ่ะ อุ้ยบ้านน่ากลัวใช่บ้านหลังนี้อ่ะอุ้ย ใครแอบมองเราวะ
คนหลังพิซซ่า
ก๊อกก๊อกก๊อกจิ้งจอง เฮ้ย ประตูเปิดโดยไม่มีใครอยู่
แต่เขาเฮ้ยประตูล็อก
เฮ้ย ประตูล็อก
เราจะออกไปยังไงอะ
นั่นน่ะสิเพื่อน ปลดประตูปลดล็อกประตู
เปิดไม่ได้แล
ชักจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวแล้วสิอุ้ยใครเข้ามาอีกคนนึงอ่ะ
้ว เปิดไม่ได้ ปวดแล้ว
เฮ้ยน้องปลดก็เข้ามาพิซซ่าอยู่ที่พื้น เฮ้ย
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยตายเลย
ย ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้อ่ะ
เขาถือขวาน
เฮ้ยเขาขังเราไว้ทำไม ปล่อยเราออกไปนะ
ไม่รู้
ปล่อยเราออกไปนะ
อุ้ย
ตอนนี้เราต้องหาทางออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้แล้วล่ะ
พัว
เฮ้ยพี่ปื้มเจอพวกขุดพื้นได้ไหม
ขุดดิน
ขุดดิน ขุด
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะตรงนี้ขุดไม่ได้
เฮ้ยเข้าไม่ได้อ่ะ
น้องโปรดอยู่ตรงไหนอ่ะ มาช่วยกันทำภารกิจเร็วเฮ้ยน้องโปรดพ่อได้ยินเสียงอะไรขุดอ่ะ น้องโปรดออก
โอ๊ย
น้องโปรดออกจากห้องคุกไม่ได้เฮ้ยมาแล้ว ถ่ายตรงสว่างสว่างอ่ะพี่ปื้ม
ถ่ายแล้วไม่ได้
เอาตรงสว่างสว่าง
ตายแล้ว
ไปโปรดน้ำน้องโปรดน้ำอุ้ยลงรูไปแล้ว โอเค
เฮ้ยประตูปิดอ่ะ
ประตูเขาล็อกอ่ะทำยังไงดีทุกคน ออกไปทางนี้ก็ไม่ได้
ทางนี้ก่อน
เฮ้ย หรือว่าเขาจะจับเราเป็นตัวประกันโอ้ยน้องโปรดเจออะไร น้องโปรดเจออะไรวิ่งวิ่งวิ่งด้านหลังเขาถือขวานมาเต็มที่เลยเราต้องจุกโอ้เพื่อนล่อไปทางนู้นแล้ว
มาลัง ก่อน
โอเคโอเค อุ้ยได้ยินเสียงหมาทุกคนได้ยินเสียงโอ้ยน้องโปรดโดนจับได้
มันยากอะที่พึ่งผมทำให้หน่อย
มันยากใช่ไหมอุ้ยเจอปลั๊กไฟครับ เราต้องหาห้องอุ้ยเจอปลาอยู่ด้านบนด้วย เพิ่งกระโดดข้ามไปเหรอ
ได้ยินเสียงหนู
ได้ยินเสียงหนูอุ้ย
เฮ้ยได้เลย
อุ้ย น้องโปรดพี่ปื้มข้ามมาฝั่งนี้อุ้ยต้องใช้กุญแจสีเหลืองเป็นแม่กุญแจสีเหลือง ชีสต้องเกี่ยวอะไรกับหนูแน่เลยอ่ะพี่ปื้ม
ก็ได้
เอาชีสไปวางใส่หนูมะ
ก็ใช่ก็เราได้ยินเสียงหนู
หนูอยู่ตรงไหนอ่ะ หนูอยู่แถวนี้อ๋อ
ว้าว
ไปเขาวิ่งเร็วเขาวิ่งเร็วมากไปอย่าหันกลับไปมอง
ตาย
อย่าหันกลับไปมอง อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด โอเคแล้วใช่ไหม อ้าวรอดแล้วรอดแล้ว นู่นเขาเดินอยู่โอ้ยพี่ปื้มไปยืนดูเขาทำไมโอ้ยเขาน้ำลายไหลด้วยเขาแสดงว่าเขาหิวดิ
มันไม่ไปอ่ะ
ห้องนี้เลยพี่ปื้ม เนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ย โอเคเจอแล้วพี่ปื้มได้กุญแจแล้วเราไปหาแม่กุญแจสีน้ำเงินกัน ไม้กวาดนี้หยิบไปได้ไหม
เฮ้ยเขาอยู่
อย่าเพิ่งออกไปนะ อยู่ไหนอยู่นู่นโอเคเราเลี้ยวซ้ายไปไหมอุ๊ยโอ้ นี่ไงเจอแล้วพี่ปื้มขันโอเค เจอห้องใต้ดินเจอห้องลับใต้ดินแล้วครับเพื่อนๆ อุ้ยข้างล่างมีตะเกียงอยู่ ได้ยินเหมือนเขาเดินตามมาเลยอะ ใช่ไหม ห้องนี้อุ้ยไม้ปิดอยู่ มีไม้ปิดอยู่
ต้องเอาขวานมาทุบ
นี่เอากล่องต่อออกช่องนี้บ้าออกช่องลมบ้าวาง
อ๋อนี่ เสียงอะไร
เสียงหมา เสียงหมาร้อง นี่เราจะเอากล่องต่อ ปีนขึ้นไปข้างบนเฮ้ย ใช่เราเจอประตูลับออกข้างนอกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยข้างบนเหมือนมีวงจรอะไรสักอย่างทุกคนนี่ปีนถังได้ไหม เอาฮึบ สับคันเอาเย
พอแล้ว
้ ประตูเปิดแน่เลยอ่ะเฮ้ย
ได้แล้ว
อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ปื้มต้องเร็วกว่านี้
ต้องเร็วต้องเร็ว
ต้องเร็วกว่านี้สับปุ๊บแล้ววิ่งเลยนะวิ่ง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 
เรียบร้อย
โอเค เฮ้ยเหมือนจะเป็นประตูลิฟต์อะไรสักอย่างหนึ่ง เรามีรหัสไหม ไม่ได้เราต้องมีรหัสกดสักอย่างหนึ่ง อันนี้อะไรแตกๆ
ไม่รู้ เดี๋ยวเรียกไว้ อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเอาถังโยน ฮึบ อุ้ย <laughs> เอาถังโยนใส่
นี่ไง
เอาถังโยนใส่โยน
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่ได้เราโยนไม่ได้
เฮ้ยเอาให้โดนพี่ปื้ม
โยน ไม่ถึง เราโยนไม่ถึง
เราต้องถืออีกอันหนึ่งเปล่ามันมี3อันเลยนะ มันมีถัง3อันนะ
สามอัน
ยืนถังอันหนึ่งแล้วก็อีกอันโยนอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ได้
ผมว่าน่าจะได้นะ ยืนบนนี้แล้วก็โยนนั่นไง เข้าแล้ว เข้าได้แล้ว โอเค อุ้ยสวิตช์อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นสวิตช์
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
นี่ตัวเลขอะไรสักอย่างป่ะ
ไหน
ในหน้าจอเปิดปุ่มเร็ว
ทำปุ่มเลย
ปุ่มสีแดงเนี่ย
อ๋อนี่กด
โอ้ยนี่ไง
2 6 2 6
626 โอเค ต้อง ในลิฟต์นี้ต้องมีเลขอะไรสักอย่าง6 2 6
ได้ละ
อุ้ยใช้งานลิฟต์ได้แล้วเป็นรหัสปลดล็อกลิฟต์นะทุกคน โอ้บ้านหลังนี้ ยิ่งกว่าไฮเทคอีกมีลิฟต์ด้วยมีลิฟต์ส่วนตัวใช้ด้วย ไปแล้ว
ด้วย
ตอนนี้เรายังไม่เจอฆาตกรแล้วอุ้ยมีหนามอยู่ที่พื้นด้วยโอ้
โอ้
ตุยเลย
อ๋อนี่ไง ปีนบันไดแล้วกระโดดเข้าไป
อ้าวพี่ปื้มมาถึงตู้ไฟอะไรสักอย่าง เปิดเบรกเกอร์
นี
เฮ้ยพัดลม่หมุน เราจะลอยเหรอเฮ้ยกระโดดข้ามหลุมหมูเปิดพัดลมแล้วยังไม่พ้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
พัดลมจะช่วยทำให้เรากระโดดไกลใช่ไหม วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก โดด โดดเจอแถบสีเหลืองต้องโดดเลยนะโดดโอเค โอเคผ่านแล้วอุ้ยประตูเปิดแล้ว ไม่มีบันไดขึ้นเลยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ
เฮ้ย้
ยเอากล้ามใหญ่ขึ้นบันไดพี่ปื้มขึ้นบันไดอย่างเดียว กระโดด เขากระโดดขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยกระโดดลงไปทำไมอ่ะโอเคโอ้ยเราเจอปืน
นี่ได้ปืนแล้ว
เราเจอปืนเรายิงอยู่ข้างบนเราอย่าลงมาสิ โอ้โหปื้มหนี อย่าโดน เราขึ้นข้างบนแล้วยิงได้นะโอเค โอ
Double kill
้ เหลือแต่แขนเลยนะ นั่นไงปลั๊กไฟลูกวางอยู่ที่พื้นไง ถือไป ลากไปเสียบเราจะได้พัดลมลอยขึ้นท้องฟ้าแน่เลย ปื้มอย่าตกนะโอ้ยปลั๊กไฟอันใหญ่มาก เสียบ พัดลมทำงานหรือยังทำงานแล้วระวังตกหลุมนะ นี่คือห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วไปต่อ อู้ออกมาได้แล้ว
โอ้ยออกมาตรงนอกแล้วเรามีพั่วเรามีพั่ว ต้องเกี่ยวอะไรกับส่วนนี้ขุดหลุมเปล่า
ขุดหลุมขุดดิน
เฮ้ยหมาระวังหมากัด หมาเห่าเรียกเจ้าตัวนั้นมาเลยนะเฮ้ยขุดหลุมเจออะไรอ่ะ เฮ้ยพนักงานพิซซ่าคนก่อน ทุกคน เราเจอพนักงานพิซซ่าคนก่อนเฮ้ย <laughs> เราได้จะคั่วเป็นขาโยนให้หมาได้ไหมโยนให้หมา ต้องเอากระดูกให้หมาแน่เลย
ใช่
เพราะว่านะ โยนทิ้ง
เอาโยนยังไง นี่
นั่นแหละโอเค หมาไม่กัดแล้ว โอเคเจ้าหมาได้ กระดูกไปแล้วอุ้ยบ้านน้องหมามีอะไร มีหนูหรือเปล่า โอ้ยเจ้าหมาน่ารัก
เอาไหม
<laughs> หมาไม่กินชีส เชื่อว่าข้างนอกเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่สักอย่างหนึ่งนะทุกคนนั่นไงหลุมอะไรอ่ะ
โอ้นี่ โอ้ย
เฮ้ย
ก็ได้หนังสือไอ้ที่เอาไปสอดอันนั้นไหม
เป็นหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เอาไปไอ้ที่เอาไปสอดอันนั้นอ่ะ
ตรงไฟป่ะ
ใช่
นี่ไงเอาไม้ออกได้แล้วจริงๆด้วยเราเปิดประตูจากด้านนอกได้แล้ว โอเค ตรงเข้าไปตรงเข้าไประวังระวัง ระวังนะ โอเคเสียบโอ้ยเสียบได้อุ้ย ห้องลับเปิด ปีนขึ้นโอเค เฮ้ยกุญแจสีเหลือง
กุญแจสีเหลืองพี่ปุ้มรู้
พ่อรู้ต้องเป็นห้องกุญแจสีเหลืองที่ขึ้นเนินขึ้นไปอ่ะใช่ไหม โอเค
อ้าวทำไมตกมาตรงนี้ มันตก
ตกหลุมเหรอ
ขึ้นไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้ไงโซ่ไง
โซ่ไหน
โซ่โซ่โซ่ โซ่อยู่ข้างล่าง
ไหนโซ่
นี่ไงโซ่ ปีนโซ่ขึ้นไป
ไม่ใช่ไม่ได้ เอาแล้วลองเอา
เก็บกุญแจก่อนเก็บกุญแจไว้ก่อน
อ๋อนี่ โอ้ได้ดาบ
พ่อมองไม่เห็น
นี่ฟันอันนี้
โอเคพี่ปลื้มฟันโซ่ ประตูเปิดอุ้ยหีบอะไรเมื่อกี้
แล้วทำไงต่อ อ๋อนี่ประตูเปิดแล้ว
เราเจอประตูลับแล้วเฮ้ย
ไป
ดาบ โอ้ย เราตายไหมเนี่ย
เราตาย
โอ้โหพลาดนิดเดียว เจอซอมบี้โครงกระดูก
ที่ไหน
ที่เป็นพนักงานพิซซ่าคนเก่าอุ้ยหลายตัวด้วยนะเนี่ย อุ้ย ตัวหนึ่ง อุ้ยมีอีกไหม
ไม่
โอ้ย
มีอีก
เราเป็นเหมือนนักดาบกษัตริย์เลยอ่ะนี่ไง รูออกข้างบนเป็นรูถ้ำโหทำไมมืดขนาดนี้เนี่ย
นี่
ในเกมเขาปรับเป็นแสงมืดเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้มาอีกแล้ว
ปึ้ง ปึ้งอ้าวเราตายเอง
เอา
เรา
ลอมลงมาโอเค
ประตูเปิด
โดดขึ้นไปไหมโดดขึ้นไปไหม
ประตูเปิดแล้ว
อุ้ย เป็นใบมีดเลยอ่ะเราจะข้ามไปยังไงอ่ะ ฮึบ อุ้ยข้างหน้าเป็นหนามนะพี่ปื้มต้องรอเปิด โดดลงรูป่ะ อ๋อวิ่งไปข้างหน้าเร็วอุ้ยขึ้นบันไดอย่างไว โอ้ตรงนี้มืดมากเฮ้ยดาบนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆโอ้เราตายพี่ปื้มไม่ค่อยถือดาบไว้ไง
ปึ้งปึ้ง เราตายได้ไง อ่ะ
อึ๊บอุ้ยพี่ปื้มเกรงทั้งตัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ปิดก่อนไป ไปวิ่งวิ่งวิ่งโดดโดดโดดโอเค ดาบ ดาบรอเลยอุ้ยพี่ปื้มจังหวะดีมากขึ้นมาแทงเลย ยังไงต่อครับอุ้ยตรงนี้ขึ้นลง โดดให้ถึง ไปเดี๋ยว ลงไป
เดี๋ยวเพิ่ง
ห้ามขึ้นนะห้ามเอาจังหวะขึ้นต้องเอาจังหวะลง
ไม่
จังหวะขึ้นลงหัวหม่งไงรอจังหวะลง ไป
ต่อไหน
ผ่านแล้วอุ้ยเจอหุ่นอะไรสักอย่าง นี่เอาดาบให้คนนี้สินั่นไง อุ้ยประตูเปิดห้องลับอีกแล้ว โอ้โหกลไกที่นี่ลึกลับมาก
ใกล้จบเกมแล้ว
ใกล้จบแล้วเหรอ ประตูเหลืองกับประตูแดงยังไม่ได้เปิดเลยนะ เฮ้ยเปิดประตูนี่ไง นี่ประตูแดงไม่ใช่เรามีประตูเหลือง ประตูเหลืองอีกทางหนึ่ง ประตูเหลืองอีกทางหนึ่งทางที่ขึ้นเนินอ่ะ ขวานี่ขวาขวาขวาไปนี่ช่องนี้ไปไปไม่ต้องหันไปดู ใช่ทางนี้เหรอ ลงหมานี้ไหม แถวนี้เนี่ยเข้าไปเข้าไป ขึ้นไปข้างบนนี่แหละประตูเหลืองอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ใช่ ประตูเหลืองอยู่ใช่ใช่ประตูเหลืองอยู่ข้างบน
ใช่ป่ะ
นี่ไงตัวเหลือง
โอเค เจอประตูเหลืองแล้วพี่ปื้มจำได้แม่นมากอุ๊ยเจอรูปอะไรอ่ะ ตูล็อกหนูวะ หนูต้องช่วยเหตุการณ์นี้อะไรไหม เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อกุญแจ
เอาแล้วเราไปไหน
เปิดเข้ามาเราต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อนี่
อุ้ยอยู่หลังรูปนี้ทางออก เร็วจะออกไปได้แล้ว ก็ออกไป เฮ้ยเสียงอะไร เกาะให้ได้โอเคนิดเดียว โอเคขึ้นได้แล้ว อุ้ยนี่ห้องลับใต้หลังคา ห้องมืดมาก เฮ้ยทำยังไงอ่ะ เขาไม่กินชีสเราวิ่งหนี
เขากินชีส
จริงเหรอ
เอาไม่ใช่
<laughs> เขาไม่ใช่หนู
เอาเราเลือกใหม่หมด
เราเริ่มใหม่เลยจำทางได้ไหมเนี่ย
จำได้
เราไป พี่ปื้มไป ต้องมีทางออกสักทางหนึ่ง
ไม่ได้เอา
โอเค ออกมาอุ๊ยห้องนอน
นี่ไงหนู
เฮ้ยชีสให้หนูเฮ้ยหนูมาเอาชีสแล้ว หนูเอาอะไรมาให้ดูก่อน กุญแจแดง
เจแดง
ปลดล็อก
ไม่ได้
เอาไม้ออก
ไม้ออกไม่ได้
ไม้ออกข้างบนนี่
เอานี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บันได
บันได
นี่ข้างบนนี้
ข้างบนนี้มีอะไร
ปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นมาเฮ้ย
เอาไม่ใช่เราปีนขึ้นมา
เราต้องเอาบันไดไปปีนทางไหนสักที่หนึ่ง เฮ้ยตรงไฟแดงๆนี้ป่ะ นั่นแหละเอาบันไดไปวางไปกดปุ่ม วาง กดปุ่ม โอเคสีเขียวแล้ว อะไรเปิดอ่ะ อะไรเปิด โอเคเปิดออกมาทางนี้ได้แล้ว
แล้วมาไงต่อ
ไปประตูแดง ประตูแดงอยู่ใกล้ๆตรงที่เราเฮ้ยเจอเลยเหรอ
เฮ้ย วิ่งอย่างเร็วอ่ะ
วิ่งอย่างเดียวประตูแดงอยู่ตรงไหน จำได้ว่าประตูแดงอยู่ตรงที่เราเกิดไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะพี่ปื้ม
ไม่ใช่ ตรงนี้
ไม่ใช่นี้ไม่อยู่ข้างใต้นี้ไม่ได้อยู่ข้างใต้อยู่ข้างบนโอ้ย ใช่เหรอแถวแถวเสียงหมานะประตูแดงอ่ะ
ไม่ใช
เดี๋ยว่ขวานี่ไงเจอแล้วไป ลบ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  เคี้ยวเหรอไม่ใช่นะ เฮ้ยนั่นประตูอยู่อะไรอยู่ข้างบนอ่ะปีน
เจอแล้ว
ทางลับอยู่ด้านบนปีน ปีนกระโดดเข้าไป กระโดดตามชั้นของไปอุ้ยปุ่มสีแดง อะไรเสียงอะไรบันไดลับลงมาแล้วย้อนกลับไปทางเดิมแล้วไปโดดทางโน้น ปึ๊บโอเคเหยียบโคมไฟได้ด้วยอ่ะอุ้ย อุ้ยแมงสาบ
เฮ้ย
สกปรกชะมัดเลยทุกคน มีนี่ด้วยอ่ะมีใยแมงมุมเต็มเลยอ่ะเขาไม่เคยทำความสะอาดเลยเหรอเนี่ย
มิง ไม่เลย
เฮ้ยประตูเหมือนจะเปิดได้แล้วเปิดจากด้านนอก
ว่าสีแดงหรือสีเอ้ย
เฮ้ย
อ้าวโห
อุ้ยของหลอกใช่ไหม ปุ่มหลอก
ไปยังไงอะ
ออกยังไงอ่ะ เขามีที่กั้นหมอบได้ไหม
ออกไม่ได้อะ ออกไม่ได้อะ
พี่ปื้มเหยียบเหรอ เหยียบปุ่มกลไกลับเหรอ
ไม่ได้เหยียบ
นี่เหยียบตรงนี้ได้ไหมเนี่ยแล้วกระโดดข้ามหัว
อ๋อนี่ไงได้
โอเค
สีแดงหรือสีน้ำเงินพ่อ
สีแดงหรือสีน้ำเงิน พ่อเชื่อว่า เราเล่นเกมนี้พิซซ่ามันสีแดงต้องเลือกสีแดงเชื่อไหม
น่าจะเชื่อ
อุ้ยสไลเดอร์สีแดง
นี่ได้จริง
คืออะไรห้องของเล่นระเบิดเร็วๆค้นหาปุ่มค้นหาปุ่มอะไร
ระเบิด
ค้นหาปุ่ม ค้นหาปุ่มอยู่ในนี้ นู่นไงปุ่มสีแดงไม่ใช่ ปุ่มอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งเร็วก่อนที่ระเบิด TNT จะระเบิด ปุ่มอยู่ไหน
ไม่รู้เอา ปุ่ม
ปุ่มอยู่ในไหน นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ปุ่ม
ว้า
แพ้เลย
รอบหน้าเราลองสีน้ำเงินไหม
เราลองสีน้ำเงิน
ลองสีน้ำเงินกัน สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินลงไปตาย
สีน้ำเงิน นี่คือทางออกของบ้านหลังนี้
เอ้ย
เฮ้ยมัดมัดทุบทุบทุบ
เร็วเร็ว
ทุบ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 ไปไป โอเคอุ้ย
เอาอันนี้ง่ายกว่า
สีแดงกับสีน้ำเงินก็ได้เหมือนกันใช่ไหมแต่เราต้องหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้ไม่ใช่ไปทางนู้น อุ้ยอันนี้เอาไปต่อแน่เลย
ติ๊งติ๊งติ๊งอะไรอ่ะ
โอเค โหมันเป็นเหมือนเขาวงกตเลยนะพี่ปื้มอุ้ย ทุบ อุ้ยห้องตะบองเพชร
ห้องปืนห้องปืน
ห้องปืน เฮ้ยนี่ไงเราได้ปืนเราต้องยิงให้ได้ 1,600 ขึ้นไป อุ้ย ไม่แม่นเอาซะเลย ต้องขึ้นแถวข้างบนด้วยจะได้คะแนนเยอะ เราไปยืนใกล้ๆได้ไหม
ไม่ได้
1,100แล้ว ยิงขึ้นสูงขึ้นอีกนิดนึง เฮ้ยเร็ว เร็ว เกินแล้วเกิน 1,600 แล้ว โอเคเกินประตูเปิดได้1,900พี่ปื้มเก่งมาก
พี่ปื้มหนักเป็นปืน
<laughs> ขึ้นไปข้างบนแล้วโอ้ยิ่งทียิ่งเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนาะ เฮ้ย
ออกแล้ว
อย่าบอกนะว่าเป็นทางออก เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอีกอะ
มาโผล่ทางนี้อีก
กล้องหอดูดาว อุ้ยตกลงมาตายเลยพี่ปื้ม
อ้าว
เปิดอยู่เปิดอยู่ ตรงเมื่อกี้เพื่อนๆต้องยิงให้ได้ครบ 1,600 คะแนนขึ้นไปเนาะประตูจะเปิด สำรวจก่อนโอเคเดินลงไป
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองของบ้าน
เพราะว่าเกินชั้น2นะ
นี่ชั้นสองไง ชั้นสามอยู่ข้างบน
เหรอ โอ้ยหลังคาเราเห็นหลังคาแล้ว
แล้วเราเอา กด
กดขึ้นไหม
ใช่ กด ลิฟต์ที่บ้านเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ
ลิฟต์เขาเยอะมากเลยที่บ้านเขาอะ
สองลิฟต์ละ
หวังว่าจะไม่เจอลุงถือขวานนะหรือว่าฆาตกรโรคจิตนะ ประตูเปิดเร็ว
ชั้นสาม
โอเค
บนสุด
อุ้ยมีทองด้วยอุ้ยลงรถเข็น ลงรถเข็นเหมือง
นี่เราไปได้แล้ว
โยก
ไป
เฮ้ยเราจะหนีแล้วใช่ไหม No power ต้องพลังงาน ไปหาพลังงานให้กับเขาก่อน
นี่ไง
ต้องต่อไฟอะไรให้สักอย่างหนึ่ง ไปหา
Power
ไฟให้เขาเปล่า นี่ไงพลังงานไฟอยู่ด้านล่าง ลงบันไดไป โอเค
ไม่ได้
กระป๋องสี ไม่ได้ลงมาอีก ลง ทาสีไหม
ไม่ใช่
ไปโอ้ย
โอ้นี่เจอแล้ว
โอ้ยเสียวว่ะเสียวขาเลยเปิดไฟแล้วโอเคขึ้นไป มีไฟแล้ว
เฮ้ย
อย่าบอกว่ารถไฟทิ้งเราไปแล้วเราเปิดปุ่มทิ้งไว้ ทิ้งหรือยัง
เฮ้ย
ว้าย
อ๋ออยู่นี่
อายุ โยก
อยู่
เราจะหนีจากบ้าน
ไป
คุณลุงโรคจิตคุณลุงฆาตกรกินพิซซ่า
ไปแล้ว ไปแล
คุณลุ้งถือขวานแดงเราจะหนี
ว อู้ ไวกิ้ง
เราจะหนีโอ้ยนี่มันบ้านผีสิงหรือสวนสนุกยาเฮ้ย
เฮ้ย ถึงแล้ว
เหมือง
เหลือง
นี่มันคือเหมืองนะ มืดทำไมมืดอย่างนี้
มืดมาก มืดมากเลย มืดอะมองไม่เห็นเลย
เราต้องสุ่มๆไปใช่ไหม
มืดมองไม่เห็นเนอะ
มืดมนอ้าวทำไมออกมาที่เดิมล่ะ
เออนี่ไง
อุ้ยเราได้ pickaxe เพื่อนเราได้ pickaxe ขุดอะไรอ่ะ ขุดหินเปล่านั่นไงข้างในมีให้ขุดขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆขุด
นี่เข้าไป นี่
เฮ้ยเจออะไรอ่ะกระโดดขึ้น เฮ้ยห้องลาวา โอ้ เฮ้ยระเบิด TNT โอเคเก็บไว้นะพี่ปื้ม เราจะกลับไประเบิดเหรอ อ๋อระเบิดตรงนี้ป่ะ จุดไฟป่ะ เฮ้ย โยนใส่ตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยออกอะ
ไปพี่ปื้มเร็ว
ดิ
เร็วจุดระเบิดมาแล้วโยน
เดิน
ลบ
ตั้ม
เอ้ยเฮ้ยหลุมอะไรอะ
ลงเลย
ลงเลยเหรอโอ้ยตกน้ำ มีกรงอะไรด้วยอ่ะ มี TNT
เอาอีกแล้วไอ้ทีนทีอีกแล้ว
TNT ไปอีกอันนึง จุดไฟ เฮ้ยเร็วไป เอาระเบิด TNT โยนใส่เขา
ไม่เราต้องโยนใส่ประตู
โยนใส่ทางออกโยน เฮ้ยโยนไม่ถึง <laughs> ว้ายเฮ้ย
ตายตาย
ตายคุณลุง
คุณลุงตาย
คุณลุงตาย เอาระเบิดไปอีกอันนึงเดี๋ยวเขาเผื่อเขาเกิดใหม่ เราต้องไปโยนใส่ประตูทางออกอุ้ยเหมือนจะจบเกมแล้วเหรอ เฮ้ย
หยิบไม่ได้แล้ว
หยิบไม่ได้แล้วประตูทางออกแสดงเราออกได้เลย
อ๋อนี่ไงเอาขวานไปทุบเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ ออกยังไงอะ
เรากดผิด
เฮ้ยคุณลุงตายแล้วนะ
คุณลุงตายแล้วเราก็ต้อง
หยิบขวานได้ไหม เฮ้ยได้ นี่ไง
ได้แล้ว
เย้เราหยิบขวานได้แล้ว
ได้แล้ว ปึ้
ตู้
ง
โอเคไป
จบเกม
จบเกมไหม อุ้ย
อ้าวทำไมตกลงมาตายอ่ะ
<laughs>
ไม่มันตก
ค่อยๆลงสิ
ค่อยๆยังไง มันไม่ได้อ่ะ
<laughs> หรือว่าเขาจะขังเราไว้อยู่ในนี้ตลอดไป มันมีขั้นบันไดไหม ไม่มีแสดงไม่ได้ออกทางนี้สิข้างบนหรือเปล่ามองบน
นี่บันได
โอ้มีบันไดด้วยเหรอมองไม่เห็นเลยอ่ะ พี่ปื้มมองเห็นได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยแสงสว่างอยู่ด้านบน เฮ้ยรถเข็นโยก no power อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยไปแล้ว ขอให้เป็นทางออกสุดท้ายของเราเว้ย
มาแล้ว
ชน
ออกแล้ว
เย้ เราออกจากบ้านคุณลุงโรคจิตได้แล้วเราได้ตาผู้รอดชีวิตด้วย จบเกมครั้งแรกเลยกับบ้านคุณลุงโรคจิตโอ้ยเราไม่เก็บแป้งพิซซ่าไม่ได้เลยอะแล้วก็ทำภารกิจที่ซ่อนไม่ได้ด้วย แต่เราผ่านจบมาได้นะครับ เราแอบดูเฉลยสปอยนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าเล่นยากเนาะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย